สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงนะคะ ว่าเขาตัดคุณขาดจากใจแล้วหรือยังนะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะ ชาวธาตุไฟคือชาวราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ ประจำเดือนตุลาคม สองห้าหกหก นะ เรามาดูว่าสถานการณ์ในตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มจากพลังงานของชาวธาตุไฟก่อนนะ สี่เหรียญค่ะ สเตรงค์ อ่า ชาวธาตุไฟก็ตัดใจจากเขาไม่ได้เหมือนกันนะ ในเรื่องนี้ตอนนี้ค่ะ ยังไงแล้วถึงจะ เอ่อ เขาพูดว่าถึงจะดี ถึงจะไม่ดียังไงดียังไงอ่ะ เขาก็ยังเป็นที่หนึ่งในใจของชาวธาตุไฟอยู่ค่ะ จัดติดห้าถ้วย ถ้าเป็นไปได้เนาะ อยากขอความชัดเจนจากเขานะ ว่าจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่อยากลุ้นไม่อยากเดาค่ะ ในตรงนี้ก็รู้สึกเศร้าๆ หงอยๆ เหงาๆ เสียใจอยู่นะคะ ในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตรงนี้นะ The Lover ค่ะ ห้าดาบ อืม พลังงานของแปดดาบนะคะ ยังไงแล้วบอกเลยว่าชาวธาตุไฟรักผูกพันกับเขาค่ะ เอ่อ ปัญหาที่เกิดขึ้นประเด็นที่เกิดขึ้นมันก็เหมือนกับ เป็นอะไรที่ เอ่อ มันไม่ มันไม่เคลียร์ อ๋อ แล้วอยู่ๆเขาก็เหมือนกับว่าอาจจะขอ move on หรือว่าอาจจะขอตัด หรือว่าอาจจะโมโหจนมันเหมือนหลุดปากบอกเลิกกันไปอะค่ะ ในตรงนี้นะ อืม เป็นช่วงเวลาที่พยายามที่จะทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ ว่ายังไปกันได้ต่อไหมกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เนาะ เจ็ดเหรียญค่ะ เก้าเหรียญและ หกเหรียญ ยังไงแล้วบอกเลยค่ะว่าชาวธาตุไฟยังรักยังรอเขาเนาะ ยังแบบ ให้โอกาสเขาอะค่ะ อืม ที่จะได้กลับมาเคลียร์ใจกับชาวธาตุไฟนะ ในตรงนี้ค่ะ มันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ ยังรักก็ยังรักอยู่เหมือนเดิมนะ เอ่อ เรื่องที่มีปัญหาเรื่องที่เหมือนว่า โกรธกันนะคะ ยังไงแล้วชาวธาตุไฟก็พร้อมที่จะให้อภัยเขา อืม ยังรักยังรอยังรู้สึก ยังไงก็ยังหวงอ่ะ คนคนนี้ยังเป็นคนที่คุณยังต้องการมีไว้ในความสัมพันธ์นะคะ ก็บอกเลยนะว่ารอเขามาเคลียร์ใจแล้วก็มีพลังงานที่คุณจะได้กลับมาคุยกันนะคะ ในตรงนี้นะ แต่ถ้าถามเรื่องของว่าจะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม ตรงนี้ยังต้องเดี๋ยวดูพลังงานของเขาอีกทีนึงนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูนะคะว่าใจเขาคิดยังไงเนาะ พลังงานเขาเป็นยังไงบ้าง King of Cup ค่ะ ห้าเหรียญ เขาก็เสียใจเหมือนกันนะ อืม สามถ้วย Temperance ยังไงแล้วคุณก็ยังเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาอ่ะ เป็นไปได้เขาก็อยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไว้อะค่ะ King of Wands เขาก็ไม่ได้เป็นคนที่อยากจะเปลี่ยนใจอะไรง่ายๆนะ เขาก็ต้องการที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เหมือนกันแหละเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่ต้องปรับต้องจูนกันน่ะ เออ มันเหมือนกับถ้าต่างฝ่ายต่างเอาแต่ใจตัวเองอะค่ะ ยังไงแล้วมันก็จะปรับจูนกันยากนะ อ่า The Devil ค่ะ King of Cup เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่ ยังรู้สึกผูกพันกับคุณอยู่นะเนี่ย Queen of เอ่อ Queen of Pentacles ค่ะ สามดาบ อ่า เรื่องที่มีปัญหามีประเด็นกันระหว่างคุณกับเขา อาจจะเป็นเรื่องหึงหวง อาจจะเป็นเรื่องเหมือนกับมีคนอื่นๆเข้ามาในความสัมพันธ์ มีคนเข้ามาเจ้าแจ๊วุ่นวายกับเขา ทำให้เกิดปัญหา ทำให้เกิดประเด็นกันก็ได้ค่ะในตรงนี้ หรือมีคนเข้ามาในฝั่งของชาวธาตุไฟ และทำให้เกิดปัญหากันก็เป็นไปได้เช่นกัน เพราะพลังงานของสามดาบขึ้นมา Eight of Cup ค่ะ ยังไงแล้วเป็นไปได้สูงนะว่าคุณทั้งคู่จะได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ บางครั้งบางทียังไม่คุยกันเลยด้วยซ้ำ มันอาจจะเป็นการเข้าใจผิดกันก็ได้ หรือมันอาจจะเป็นอะไรที่เป็นจริงเลยก็ได้ แต่เพียงแต่ว่าในตรงนี้ต้องคุยกันก่อน บางครั้งบางทีอะค่ะ เขาอาจจะเข้ามาในความสัมพันธ์โดยที่คนของคุณอาจจะไม่ได้แบบว่าไม่ได้ตบมือร่วมกันกับเขาก็ได้เนาะในตรงนี้ และก็เป็นไปได้เช่นกันว่าอาจจะเป็นอะไรที่เกิดขึ้นจริง แต่เพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้คุยยังไม่ได้เคลียร์ใจกันเนาะเนาะโกรธงอนกันไปก่อน แล้วก็เงียบๆกันไปอะค่ะในตรงนี้ รอการเคลียร์ใจนะ ยังไงแล้วยังมีพลังงานที่เขายังคิดที่จะกลับมาเคลียร์ใจกับชาวธาตุไฟนะคะ ในตรงนี้นะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขา move on ได้หรือยังคะ สี่ดาบนะคะ อืม กำลังเครียดเนาะ กำลังคิดทบทวนความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะ Page of Swords สิบไม้ Queen of Cup อืม ก็เหมือนกับว่าเรื่องราวที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ มันมีปัญหามีประเด็นกันอยู่บ่อยๆนะ มันเหมือนกับว่าปรับจูนกันไม่ลงตัวค่ะในตรงนี้นะ King of Wands ค่ะ Eight of Swords Death Eight of Pentacles สองดาบ และหกถ้วย อ่า โอเคค่ะ อ่า ในช่วงนี้เนาะ ที่ช่วงที่เขาหายหายไปเนี่ย เขาก็ยังโกรธอยู่อะค่ะ แล้วก็เหมือนกับกลับไปทบทวนเนาะว่ายังไงต่อความสัมพันธ์ แล้วก็ยังต้องการคุณอยู่ในความสัมพันธ์ไหม หรือยังไปต่อกันได้ไหมค่ะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เหมือนกับใจนึงเขาก็อยากจะจบนะ อยากคิดที่จะจบอะ ไม่อยากที่จะไปต่อแล้วอะ เหมือนกับว่า เอ่อ มันเหมือนกับเครียดกับการกดดัน เครียดกับการที่ต้องปรับตัวเข้าหากันค่ะ ในตรงนี้มันเหมือนเรื่องราวต่างๆที่คุณกับเขา เอ่อ ได้เจอกันมาได้แบบว่า เอ่อ เขาเรียกอะไร เรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันที่คุณทั้งคู่เจอกันมา มันเหมือนเป็นอะไรซ้ำๆเดิมๆอะค่ะ ที่พยายามปรับแล้วมันก็ยังปรับไม่ได้นะ อืม ในตรงนี้ค่ะ เขาก็ยังตัดใจจากคุณไม่ได้หรอก เพียงแต่ว่าคิดว่าจะตัด แต่ก็ยังตัดไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่ายังไงแล้วพลังงานความรักยังอยู่ แล้วก็เป็นไปได้ด้วย เพราะปิดท้ายด้วยหกถ้วยอะค่ะ เขาจะกลับมาขอโอกาส เขาจะกลับมาเคลียร์ใจกับคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะว่าจะเป็นไปได้ไม่ได้ต่อยังไงอะค่ะ ในตรงนี้ขอคุยขอเคลียร์ก่อนนะ พลังงานของเขาเขายังต้องการที่จะเคลียร์ใจกับคุณค่ะ ถ้าเป็นไปได้ ถ้ามีโอกาส ถ้ามีจังหวะที่จะได้เคลียร์ใจกัน เขาจะมาเคลียร์ใจกับคุณค่ะ ชาวธาตุไฟนะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขามีคนใหม่หรือยังคะ King of Swords King of Pentacles The Magician The Lover เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะ คนคนนี้ค่ะ สี่ไม้ สามดาบ อ่ะ อย่างที่มิกาบอกเนอะว่ามันมีคนเข้ามาเจาะแจ๊ะวุ่นวายในคู่ของคุณนะคะ อ่ะ อันนี้ก็แสดงตัวออกมาเนอะว่าเป็นฝั่งเขานะ ในตอนแรกที่มิกาบอกว่าไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นทั้งฝั่งคุณทั้งฝั่งเขานะ มองว่ามีคนเข้ามาเจาะแจ๊ะวุ่นวายในฝั่งเขาอะค่ะ เข้ามาเป็นตัวเลือกให้เขานะในตรงนี้ค่ะ The World นะ ห้าเหรียญ สิบถ้วย แล้วก็เก้าดาบนะคะ ค่ะ ก็บอกเลยว่าเข้ามาคุย เข้ามาเจาะแจ๊ะวุ่นวายในคู่ของคุณ เข้ามาขายขนมจีบค่ะ ในตรงนี้ก็เป็นไปได้สูงนะว่าเขาทั้งคู่ได้คุยกันแล้วนะ อืม แต่ว่ามันก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่เหมือนกับยังไม่ได้คิดจริงจัง หรือว่ายังไม่ได้ตัดสินใจที่จะไปต่อหรือว่าจะยังไงอะค่ะ เพราะว่ายังไงเราก็ยังเหมือนเครียด ยังเหมือนแบบยังคิดถึงวันเวลาเก่าๆอยู่ ยังคิดถึงเรื่องราวระหว่าง เอ่อ ชาวธาตุไฟกับตัวเขาอยู่นะในตรงเนี้ย ก็เหมือนเป็นช่วงเวลาที่เครียดๆอะค่ะ อืม ก็ยังไงแล้วมีพลังงานเป็นไปได้สูงเนาะที่จะมีคนเข้ามาวุ่นวายกับเขา มีคนเข้ามา เอ่อ อยากคบอยากคุยอยากดิวกับเขานะคะ ในตรงนี้นะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ามีโอกาสที่คุณจะเขาจะได้กลับมาคุยกันใหม่ จะได้กลับมาคบกันใหม่ไหมคะ สองถ้วยค่ะ แปดดาบ อ่ะ ก็มีโอกาสสูงนะ ที่คุณทั้งคู่จะได้กลับมาคุยกัน จะได้กลับมาเคลียร์ใจกัน เจ็ดเหรียญ Nine of Wands แปดไม้ Queen of Cups The Star The Emperor นะคะ The Hermit และ The Tower อ่ะ โอเคค่ะ ไพ่พลังงานบวกนะคะ ในตรงนี้เนาะ ค่ะ บอกเลยว่าในหลายๆคู่นะคะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาคุยกันใหม่ มีโอกาสที่จะได้กลับมาเคลียร์ใจกันนะ แล้วเหมือนกับว่าสำหรับชาวธาตุไฟแล้วค่ะ การกลับมาของเขารู้สึกดีไหม รู้สึกดี รู้สึกแบบ รู้สึกมีความสุขอะที่เขากลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าบอกเลยว่าก็ในใจลึกๆอะค่ะ ก็แอบมาคิดทบทวนเนาะ ความสัมพันธ์ว่าจะเอายังไงต่อ หรือว่ายังสามารถเชื่อใจเขาได้ไหมอะค่ะ ในตรงนี้นะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์มากเลยค่ะ ในตรงนี้ เขามีเสน่ห์ดึงดูดใจนะ แล้วมันเหมือนกับว่า มันก็เป็นอีกข้อหนึ่งอะที่ทำให้เกิดปัญหาเกิดประเด็นขึ้นได้ เพราะความมีเสน่ห์ของเขาเนี่ยแหละค่ะ ที่มีพลังงานดึงดูดให้คนอื่นๆเข้ามาในวุ่นวายในความสัมพันธ์นะ แต่ก็บอกเลยค่ะ ว่ายังไงเขาก็ยังอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไว้ยังไงแล้ว เขาอยากที่จะกลับมาเคลียร์ใจกับคุณนะ แล้วคุณเองอะค่ะ ก็พร้อมที่จะเคลียร์ใจกับเขาด้วย ก็พร้อมที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะ แม้แต่ว่าในใจลึกๆก็รู้สึก หวาดระแวงรู้สึกกังวลใจอยู่อะแต่ยังไงเราก็ขอไปต่อค่ะ เพราะยังไงแล้วยังรักยังผูกพันนะคะ ในตรงนี้เราก็มีพลังงานสูงนะว่าคุณทั้งคู่ค่ะ จะได้สานความสัมพันธ์กันต่อแบบยาวๆนะ แต่ความรักไม่หวานไม่แหววไม่โรแมนติกอะค่ะ มันเป็นอะไรที่มันคงเส้นคงวาเคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะนะ แต่คนคนนี้เขาจะเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณได้นะค่ะ ยังไงแล้วบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะได้กลับมาแบบปัจจุบันทันด่วนหรือว่าเขาจะติดต่อ contact กลับมาเคลียร์ใจกับคุณนะคะในตรงนี้เนาะค่ะ ยังไงแล้วนะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ ถ้าเขายังเป็นคนที่ใช่ ถ้าเขายังเป็นคนที่ถูกใจนะ ก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีเนาะแล้วขอให้ความรักความสัมพันธ์กลับมาเข้าใจกัน สมหวัง happy ending กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ